นำเสนอเบื้องต้นไปเมื่อวานที่อินเดีย เหตุการณ์ใหญ่จริงๆรถไฟชนกันในรัฐโอทิสาซึ่งล่าสุด ผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น สองร้อยแปดสิบแปด คน เป็นอุบัติเหตุรถไฟที่เลวร้ายที่สุดของอินเดียในรอบสองทศวรรษ ซึ่งท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เป็นที่ยืนยันโดยเจ้าหน้าที่อินเดียนะครับ เกิดจากรถไฟสายด่วนชาลีมาเชนไนเซ็นทรัล โคโรมันเดลเอ็กซ์เพรสจากโกลกาตาในรัฐเบงกอลตะวันตก มุ่งหน้าเมืองเชนไน รัฐทมิฬนาดูทางภาคใต้ เกิดพุ่งชนรถไฟสายด่วนเบงการูเบงกาลูรู หอวราซูเปอร์ฟาสต์เอ็กเพรส ซึ่งมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหอวรา แต่ตกรางอยู่ จากนั้น รถไฟสายด่วนชาลีมาเชนไนเซ็นทรัล เอ็กเพรส ยังพุ่งเข้าชนกับรถไฟบรรทุกสินค้าซึ่งจอดอยู่ใกล้ๆเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นหนึ่งทุ่มของคืนวันที่สองมิถุนายนตามเวลาท้องถิ่นที่อินเดีย แล้วก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะ ล่าสุดนะครับอย่างที่บอกไป ถ้าจะสรุปอีกครั้งหนึ่งให้ชัดเจนเนี่ยนะฮะ รถไฟสายโคโรแมนเดลเอ็กซ์เพรสวิ่งจากเมืองกาลกัตตาไปยังเชนไนเกิดตกรางก่อน
ทำให้รถไฟทำให้ตู้รถไฟหลายตู้กระเด็นไปกองอยู่บนรางรถไฟฝั่งตรงข้ามในจังหวะนั้นเองรถไฟโดยสารขบวนฮาวาราซูเปอร์ฟาสต์เอ็กซ์เพรสแล่นจากเมืองเยสวันปุระไปเมืองฮาวารากำลังแล่นสวนมาพอดีจึงพุ่งชนกับตู้รถไฟเจ้าหน้าที่ยังบอกด้วยว่ายังมีรถไฟอีกขบวนหนึ่งที่จอดอยู่ในบริเวณจุดเกิดเหตุเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วย
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าจะมีผู้คนอยู่บนรถไฟราว สองพัน คน สองพัน คน ล่าสุดทางการอินเดียยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สองร้อยแปดสิบแปด คน และบาดเจ็บมากกว่า แปดร้อย คน จนขณะนี้เจ้าหน้าที่อินเดียยังคงค้นหาผู้บาดเจ็บและอาจจะมีผู้เสียชีวิตซึ่งติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ตัวเลขของผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้โดยสารรายหนึ่งซึ่งรอดชีวิตมาได้เนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าเธอเห็นลูกสาวเพียงคนเดียวเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาค่ะถูกฝังอยู่ใต้กองเศษเหล็กเธอเองไม่รู้ว่าจะช่วยชีวิตลูกได้ยังไงได้แต่มองแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียเดินทางลงจุดเกิดเหตุรถไฟโดยสารชนกันในรัฐโอทิสา และต่อมาก็เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาล นายกรัฐมนตรีโมดีให้สัมภาษณ์กับสื่อสารมวลชนว่าไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกเจ็บปวดในครั้งนี้ออกมาเป็นคำพูดได้อย่างไร
आप देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री ने जायजा लेने के बाद उसके बाद ये
แม้แต่ญาติของพวกเขาที่จาก ไปจะไม่ สามารถจะกลับมาได้ แต่รัฐบาล
हॉस्पिटल पहुंचे और अस्पताल में यहाँ पर
จะอยู่เคียงข้างครอบครัวของเหยื่อทุกคนในชั่วโมงแห่งความ
जो घायल हैं, जो मरीज हैं, उनसे
โศกเศร้า
यहाँ पर लोगों को आई हैं। तो ये तस्वीरें आप देख सकते हैं कि
นายกนเรนทราโมดีของอินเดียยังบอกด้วยนะครับว่าเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนหา
है और इस हादसे में जो लोग घायल हैं
สาเหตุที่แน่ชัด และยืนยันว่า รัฐบาล
उनका हालचाल जानने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अस्पताल में
จะนำตัวทุก คนที่รับผิดชอบ มารับ โทษอย่างถึง
पहुंच चुके हैं।
ที่สุด
अरुण हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं।
ทางการ อินเดีย กำลังสอบสวน หาสาเหตุที่แน่ชัดของโศกนาฏกรรมที่ว่านี้
अरुण के जरिए देख पा रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर पहुंच चुके हैं और किस
เบื้อง ต้น
น่าจะ เกิดจากความผิด
तरह से इलाज और उपचार किया जा रहा है, इस पर
พลาดของสัญญาณ รถไฟค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น
खास तौर पर उनकी पैनी नजर है।
เจ้าหน้าที่หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของการรถไฟสายตะวันออกเฉียงใต้ เคอนันต์ระบุว่า
ตอนแรก รถไฟสาย
तो दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं कि।
โคโรแมนเดล เอ็กซ์เพรสจะต้องวิ่งอยู่บนรางหลัก แต่ว่าสัญญาณบอกให้ไปอีกเส้นทางหนึ่ง จึงทำให้รถพุ่งชนกับรถไฟอีกขบวนหนึ่งที่จอดอยู่ทำให้ตู้โดยสารตกออกจากราง และส่งผลทำให้รถไฟสายฮาวาราซูเปอร์ฟาสต์เอ็กซ์เพรสตกรางไปด้วย
ส่วนการเยียวยาในเบื้องต้นนะครับทางการอินเดียประกาศว่า
ก็จะให้การเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งล้านรูปีประมาณ สี่แสนสองหมื่น บาท ส่วนคนที่บาดเจ็บสาหัสจะได้รับ สองแสน รูปีหรือประมาณ แปดหมื่นสี่พัน บาท คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยได้รับเงินเยียวยา ห้าหมื่น รูปีหรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
ท่านผู้ชมครับ สื่อสารมวลชนต่างประเทศรายงานนะครับว่ารัฐบาลอินเดีย ได้พยายามจะปรับปรุงระบบความปลอดภัยของระบบขนส่งทางราง แต่อุบัติเหตุทางรถไฟในอินเดีย ยังคงเกิดขึ้นเนี่ยปีละ สองร้อยถึงสามร้อย ครั้ง ครั้งร้ายแรงที่สุดในอินเดียที่เคยเกิดขึ้นในรัฐอุตตรประเทศทางภาคเหนือของอินเดีย เมื่อสิงหาคมปีสามแปดครับท่านผู้ชม ครั้งนั้น มีคนเสียชีวิตสามร้อยห้าสิบแปดศพ เครือข่ายรถไฟอินเดียเนี่ยมีความยาวของรางรวมกันทั้งสิ้น หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตร มีรถไฟวิ่งวันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน ขบวน และผู้โดยสารใช้รถไฟสัญจร วันละมากกว่า สิบสอง ล้านคน ร่วมแสดงความเสียใจกับการสูญเสียในอินเดีย โดยเฉพาะครอบครัวผู้เสียชีวิต และช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับ